สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่นะครับของวันที่ 10 ธันวาคม 2567 นะดาวโจนส์ VIP ก็คือเลขจากต่างประเทศนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับดาวโจนส์นี้นะ ออกเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ มาชมกันเลยนะครับมาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรแน่ จะเอาคนลงก่อน คนตัวใหญ่เดี๋ยวบังตัวเลข ครับตัวเลขลงแล้วครับ มาชมกันเลยนะครับ ดาวโจนส์ VIP เด่น0กับ1นะครับ05เอาไม่05เอา05โอ้ย โอ้05 15 06 16 07 17 08 18 09 19ครับ เอามาดูที่5 6 7นะเห็นนะ5 6 7นะครับนี่นะครับ จุ๊บ ไม่ซูมดอกเน้นที่หนึ่งนะ เน้นที่หนึ่งนะครับ วินตรงนี้นะ นี่ ครับ เน้นตรงนี้นะครับสีเหลืองๆเด่นนะ ฟันธงที่หนึ่งก็หนึ่งไปใช้นะครับ ครับสูตรวิ่งนะ ดูครับ ตามนี้นะครับ เก็บไปเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วไปดูวิธี โอ้ย ถูกหวยเรากินร้องโอ้ยโอ้ยยังไม่จบเลยนะ ทั้งที่ตัวเองให้ถูกอยู่แต่ไม่จัดตัวที่ตัวเองให้ ลืมโอ้ เขาเรียกว่าดวงว่าโชคอย่างเงี้ย หมดเลยเหนื่อยเลย โชคไม่มี ครับตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับในทางวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ